ไง ทำยังไง
เก้า
โอ้ย อึ๊บอึ๊บโอ้ย
หนึ่ง
อ่ะให้น้องเล่นหน่อยได้ไหม
เจ็ด
อ๋อ พี่พลอยยังไม่ยังยังอยากเล่นอยู่ก็เลยแบบ ต้องแบบช่วงนี้ก็ต้องแบบดูหน่อยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงวิกฤตนะคะ อ่ะช่วงวิกฤตอยู่นะคะ
งงงง
อ่าน้องน้อง
จ้า
อะไร ตุ๊กตาตัวนี้มี ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว หาย
ง
หาย
แม่
แม่หาย แม่แอนหาย
แม่
อืม แม่นี่เขาบอกว่าแม่แอนอยู่นี่ เนี่ยน้องเพชรบอก เก่งจังเลยเนี่ย นี่นี่เออแม่ เรียกแม่สิเรียกแม่สิ ก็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  แม่ แม่แม่จ๋าแม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวยายจะให้เล่นอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวพอพี่พลอยเล่นเสร็จแล้วยายจะเอาให้ อืม ให้น้องเล่นได้ยัง มาเอามาให้น้องมา เอาตุ๊กตาเอายังอีก มาจะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วจะได้นอนแล้วนะ
หมด
หมดอะไรหมด
หมด
หมด หมดแล้ว
หมด หมด
หมดเอาอีกไหม เอาไหมลูก เอาไหมเอาวิตามินไหม นี่วิตามินนะเนี่ย นี่วิตามินป้าส่งมาให้นี่ขอบคุณนะคะ
น้ำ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 
อ๋อน้ำน้ำน้ำยายบีน้ำน้ำอยู่ไหนเนาะ น้ำอยู่ไหน
กิน
น้ำกิน น้ำกินนี่เขาชี้ตรงนั้นน่ะเขาชี้ตรงนั้น อยู่ตรงไหน นมน้ำน้ำน้ำ
น้ำขอขอใส่ในตะกร้าไปใส่น้ำ
มันเดินได้เหรอ เดินไปไหนเนาะบ้านนี้เนาะ
เอา
เอามาโดนโทรศัพท์ยาย เอายายเมื่อเมื่อเช้าก็กินอยู่ไหม ใช้กินกินข้าวแล้วก็ให้กินน้ำอยู่ไหม วางแล้ววางแล้ววางแล้วเพชรเพชร เร็วเร็วเร็ว เอาใส่ขวดว้าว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  อืม โอ้ ปลีนอกหมด เอามาให้น้ำน้ำมาให้หนูหน่อย หน่อยจ้าก่อนจ้าก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อนเอาเอาเอา
โอเค โอ้ยมดมดมดลูกมดมดเดี๋ยวเดี๋ยว มดสองตัว กินน้ำเก่งหลาย เก่ง <laughs> เก่ง พระเด็กตบมือให้เก่งเก่ง เอาไหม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  น้ำน้ำไหมน้ำไหม เขาไก่สิวางไปลูกละ <laughs> เขาพันให้วางอยู่
บ่ได้สิ
อืม
เอาลูกวางเลยบ่ได้สิล่ะ
มัดแนวหล่อแล้ว <laughs> เจ้าเพชร คือแย่งไม่ได้ไงยายบอกไม่ให้แย่งยายให้ขอ แต่ว่าผู้แผนกขอ